เห็นค่ะอาจารย์
ค่ะ
โอเคแหมตอบหน่อยก็ได้เนาะตอบสักคนสองคนก็ได้ โอเคค่ะเรามาเริ่มที่ พอผ่านตรงเอกสารใบสำคัญไปแล้วเนาะแบบฟอร์มเอกสารใบสำคัญไปแล้ว แล้วก็มาขึ้นในส่วนของระบบบัญชีนะคะ ระบบบัญชีเราจะเริ่มตั้งแต่การ ซื้อสินค้า แต่ซื้อสดอาจารย์ไม่เอาอาจารย์ขอเป็นซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อแล้วกันนะคะ อย่างที่อาจารย์อธิบายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ไม่ได้ ลงคลิปไว้อาจารย์ลืมอัดวิดีโอที่สอนไว้นะคะ ก็เป็นในส่วนของการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ มีแผนกขายกับคลังสินค้าเห็นไหมคะ ขายกับคลังสินค้าอยู่ด้วยกันมีผู้จัดการมีแผนกการเงินมีแผนกบัญชี หรือใครทำแบบที่อาจารย์ส่งที่อาจารย์สอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าภายในบริษัทของคุณเป็นแบบนั้นแต่ถ้าภายในบริษัทของคุณมีผู้จัดการเนี่ยในผังโครงสร้างองค์กรของคุณมีผู้จัดการคุณก็ทำแบบนี้ แต่อย่างเมื่อที่อาจารย์อธิบายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะผังโครงสร้างอ่ะไม่มีผู้จัดการ นะคะถ้าจำไม่ผิด ก่อนที่เราจะซื้อนะคะเห็นไหมมันเริ่มต้นที่แผนกคลังสินค้า คลังสินค้าทำใบสั่งซื้อ แสดงว่าเขาไม่มีใบขอซื้อเขาทำใบสั่งซื้อเลยเพราะว่าขายกับคลังสินค้าอยู่ด้วยกันแสดงว่าเขาทำทีเดียวเลยรวบเดียวจบ แต่ถ้าสมมติว่าแยกกัน อ๋อตรงนี้ไม่ใช่ขายนะนักศึกษาตรงนี้เป็นซื้อนะแผนกซื้อสินค้านะคะเพราะว่าเราเป็นซื้อเงินเชื่อเราเป็นระบบซื้อ ขายจะอยู่อีกระบบหนึ่งนะคะตรงนี้จะต้องเป็นแผนกซื้อสแลชแผนกคลังสินค้านะคะหรือถ้าใครแยกก็ได้ ทำใบสั่งซื้อเห็นไหมคะแล้วก็ส่งมาที่ผู้จัดการให้ผู้จัดการอนุมัติ พอผู้จัดการอนุมัติปึ้งเสร็จแล้วแสดงว่าใบสั่งซื้อตัวนี้โอเคและคุณต้องสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะคะตัวจริงมอบให้กับผู้ขาย ก็คือคนที่เราดีลไว้บริษัทที่เราดีลไว้ส่งไปให้เขาว่าเราจะซื้อสินค้าตามนี้นะ ใบสำเนาตัวที่2วิ่งมาที่บัญชีสำเนาตัวที่3วิ่งมาที่แผนกคลังสินค้ากับแผนกซื้อ เห็นไหมคะ พอเสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าที่เราดีลไว้เนี่ยนำสินค้ามาส่งมอบสินค้าปุ๊บ พอส่งมอบสินค้าในกรณีที่เราซื้อเป็นเงินเชื่อ เราจะไม่ได้ใบเสร็จรับเงิน นะคะเราจะได้เป็นสำเนาใบกำกับสินค้า slash ใบกำกับภาษีแทน หรือถ้าสมมุติว่ามีใบวางบิลแนบมาด้วยก็ได้ก็เป็นไปได้ก็คือ วางบิลไว้ก่อนเลยหรือเรามาแบบนี้แล้วค่อยวางบิลทีหลังก็ได้ นะคะ โอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ส่งตัวจริงอะค่ะมาที่แผนกบัญชี ใบสำเนาใบกำกับสินค้า slash ใบกำกับภาษีนะ ส่งตัวจริงมาที่แผนกบัญชีแล้วก็ Copy เก็บไว้ที่แผนกตัวเองด้วย นะคะแล้วก็ใบ Copy เนี่ยส่งคืนให้กับผู้ขายแบบนี้เลย นะคะ เสร็จแล้วแผนกบัญชีมีหน้าที่ทำอะไรเขาได้ใบสั่งซื้อแล้วก็ใบกำกับสินค้า slash ใบกำกับภาษีเอาสองตัวนี้ค่ะ เอาสองตัวนี้นะคะ เก็บเข้าแฟ้มรวมกันเห็นไหมคะอันนี้แนบรวมกันสัญลักษณ์แบบนี้หมายความว่าแนบรวมกันเนาะเอาทั้งสองใบแนบรวมกันแล้วก็รายงานภาษี ในระหว่างเดียวกันเขาก็ Copy มาอีกใบแล้วก็แนบรวมกันกับใบโอนก็คือใบที่เขาจะต้องเป็นโอนบัญชีอะค่ะเวลามีการวางบิล แล้วก็ลงสมุดซื้อสมุดรายวันแยกประเภท ลงทะเบียนสินค้าบัญชีย่อยเจ้าหนี้การค้าแล้วก็บันทึกรายการปกติ โอเคนะคะอันนี้สำหรับซื้อสินค้า มีใครงงตรงไหนไหมคะ ทีนี้นิดนึง สำหรับผังนะคะนักศึกษาต้องวาดเองน่าจะกลุ่มฟ้ารุ่งมั้งที่เอาจากตรงนี้มาแล้วก็ไปใส่ใน Word เลย นักศึกษาต้องวาดเองค่ะ วาดผังเอง ใน Word วาดใน Word หรือว่าวาดใน Point ก็ได้แล้วแต่คุณถนัดหรือว่าวาดในExcel ก็ได้นะคะ อันนี้ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ โอเคไหมมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ ในส่วนของซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ มีใครสอบถามเพิ่มเติมไหม ถ้าโครงสร้างของคุณมีแผนกตามแบบที่อาจารย์อธิบายไปก็คือมีซื้อมีคลังสินค้ามีผู้จัดการ นะคะแป๊บนึงนะ ถ้าโครงสร้างของคุณมีขายซื้อสินค้า แผนกคลังสินค้าผู้จัดการแผนกการเงินแผนกบัญชี คุณวาดผังแบบนี้ได้เลยเพราะว่าขั้นตอนมันก็จะประมาณนี้ นะคะสำหรับซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ต่อมาค่ะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมอาจารย์ต่อนะ ต่อมาสำหรับส่งคืนสินค้า สำหรับส่งคืนสินค้านะคะเราซื้อมาแล้วแบบว่าสินค้าเกิดชำรุดเสียหายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ก็อธิบายไปแล้วในส่วนของที่ไม่มีผู้จัดการนะคะตอนนั้นจะมีบัญชีทั้ง3ตัวแยกออกมา เนาะ ก็คือใบส่งคืนสินค้าเราทำใบส่งคืนสินค้านะคะแผนกคลังสินค้าเนี่ยทำใบส่งคืนสินค้า เสร็จแล้วส่งให้ผู้จัดการ ผู้จัดการอนุมัติปึ้งเสร็จแล้วนะคะก็ส่งสำเนามาก็ส่งทั้งหมดเนี่ยทั้ง3แผ่นเนี่ยมาที่แผนกคลังสินค้า แผนกคลังสินค้าก็ ส่งไปให้มอบให้กับผู้ขายที่เขามาขายสินค้าให้กับเราอะค่ะเพื่อบอกเขาว่าเฮ้ยเราจะขอส่งคืนนะ แล้วก็ส่งมาที่แผนกบัญชีอีก1ใบเห็นไหมคะลูกศรของมัน แล้วก็เก็บไว้ที่แผนกของตัวเองเพื่อรายงานสินค้าแล้วก็วัตถุดิบ เวลาที่เรามีการส่งคืนสินค้ากลับ แผนกบัญชีทำหน้าที่อะไรคะ ใบโอนบัญชีเห็นไหมคะเริ่มแรกสำเนาใบส่งคืนได้สำเนาใบส่งคืนมา แล้วก็แนบเข้ากับใบโอนบัญชีที่เราโอนให้เขาค่าใช้จ่ายต่างๆแนบเข้าด้วยกัน แล้วก็ลงสมุดรายวันทั่วไปผ่านมาแยกประเภท นะคะแล้วก็บันทึกรายการ ปกติ แค่นี้เองสำหรับการส่งคืน มีใครสอบถามกลุ่มไหนสอบถามเพิ่มเติมไหม ไม่มีเนาะมีเปล่า ถ้าไม่มี นักศึกษาส่งงานให้อาจารย์ได้อีกทีก็คือได้เรื่อยๆเลยลองส่งมาให้อาจารย์ดูวิธีการจัดรูปแบบอะไรต่างๆนะคะ แล้วอาจารย์จะเช็คให้รบกวนนะคะรบกวนทำมาในไฟล์เดียวกันเลยห้ามแยก เพราะว่าตรวจออนไลน์อ่ะตรวจใน Classroom อ่ะมันยาก อาจารย์อยากได้เป็นไฟล์เดียวอาจารย์จะได้เลื่อนทีเดียว โอเคนะคะ ที่ภาวันมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะเพิ่งเข้ามาอาจารย์มันเพิ่งเข้าได้
อ๋อเหรอกังสดาลมีอะไรเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหนูทักไปในไลน์ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ชัญญานุชขี้หรือยัง
อาจารย์ค่ะ
โอเคค่ะถ้าไม่มีอะไรแล้ว
เพื่อนเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ชัญญานุชใช่ไหม
ทำไม แก๊ป
ชัญญานุชหรืออาจารย์วีรวัฒน์
แก๊ปอย่าว่าอาจารย์ดิแก๊ป
ว่าเพื่อนครับอาจารย์
อ๋อ
ทำไมเพื่อนต้องมาทำอะไรในที่สาธารณะแบบนี้ด้วยครับ
เออใช่
ใช่เหรอใช่เหรอให้พูดใหม่
โอเคนะคะก็มีแค่นี้ประมาณนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ส่งแบบฟอร์มการเขียนหน้าปกให้การทำหน้าปกนะคะก็มีคำนำสารบัญปกติเลยคำนำสารบัญเราทำเองนะส่วนหน้าปกเดี๋ยวอาจารย์จะ fix นิดนึงเดี๋ยวอาจารย์ส่งไปให้ โอเคค่ะเรียบร้อยสำหรับวันนี้
วีรวัฒน์จัดการให้ค่ะอาจารย์
อะไรนะ
เดี๋ยวหนูให้วีรวัฒน์จัดการให้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะส่งวีรวัฒน์มาเลยนะ
เดี๋ยวหนูส่งวีรวัฒน์ไปค่ะ
โอเครู้เรื่องแค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ